มื้อเช้าจ้าทุกคน วันนี้เฮามาเอ็ดอาหารเช้ากันเนาะค่ะเนาะ เมนูก็คือ แกงอ่อมหอยจ้า นี่ แล้วเฮาก็เสิร์ฟตะไคร้ อันนี้ก็เสิร์ฟข้าวเบอ ข้าวเบอนี่เฮาก็ตำเสิร์ฟพริก แล้วก็ใบอันผักนางเลิศ แล้วก็เอาลงไปเสิร์ฟเลย ใส่ผักนางเลิศ แกงอ่อมหอย อ่อมหอยจ้า
บางหม่องกะบ้านข้อยน่ะเอิ้นแกงพี่น้อง
ตามด้วยเกลือบัดนี้ เกลือก็เกลือไอโอดีน อ่อมหอย ทางบ้านแต่ข้อยเอิ้นอ่อมหอย แต่บางหมู่บ้านก็อาจสิเอิ้นว่าแกงหอย ก็เสิร์ฟปลาแดก ปลาแดกก็ปลาแดกตอนมันจั่งนัว จั่งแซ่บ ผงนัว ผงนัวบัดนี้ เสิร์ฟผงนัว อันนี้เราก็ต้องรอให้เครื่องมันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ เฮาเสิร์ฟเครื่องครบแล้วกะ เครื่องมันสุกแล้วกะ ตามด้วยหอยทุกคน
หอยจูบ หอยขม โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ เฒ่า กดบล็อกบล็อก
ตามด้วยหอย ถ้าให้มันสุกแล้วก็จั่งซิมเบิ่ง กะว่าหอยสุกแล้วเฮาก็เสิร์ฟผักอีตู่ลงไป หรือว่าผักแมงลัก แล้วก็ซิมเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กะว่ามันสุกก็ซิมเบิ่ง
โอ้ ได้การแล้วบ่เฒ่า โอ้ เป็นตาแซ่บเนาะ กดบล็อกบล็อก
สุดยอด แซ่บแซ่บ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไปหาเอ็ดเวะก่อนบัดนี้ กินข้าวกินน้ำแล้วก็สวัสดีจ้า